ครับ ทอดปลานะครับ เอาปลาชะโดตัวเล็กนะครับ ที่ได้มา จะผัดเผ็ดนะครับ วันนี้ ผัดเผ็ดกินนะครับ เครื่องผัดนะครับ ทำเองนะครับ ก็วันนี้ก็ผัดเผ็ดชะโด สูตรเด็ดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เอาผัดเครื่องแกงครับ ผัดเครื่องแล้ว ก็เอาปลาที่ทอดนะครับ ลง
ถามก่อน เครื่องดนตรีมีกี่ประเภท
หอมครับ หอม ชิมก่อน ชิมก่อน
บอกมา มีกี่ประเภท สามหรือสี่
โอ้ย